สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องอาสาด้วยหัวใจ รับใช้สังคมนะคะวันนี้เข้ามาในชุมชนแออัดในชุมชนหนึ่ง ในเขตพระโขนงนะคะวันนี้ มีเพื่อนๆน้องๆอพม ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ เดินทางมาเพื่อจะเข้ามาสำรวจให้ความช่วยเหลือเคสด้วยกันตัวดิฉันเองใส่เสื้อสีเขียวเพราะว่าเมื่อเช้านี้ประชุมอาสาสมัคร สาธารณสุข นะคะประจำเดือน ทุกๆเดือนจะต้องมีการประชุมและการส่งงานของอาสาสมัคร สาธารณสุข ได้เวลาช่วงบ่าย ก็เลยมีเวลาเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่อยู่ในครอบครัวที่ ลำบากยากจน กลุ่มเปราะบางในชุมชนนะคะวันนี้ ช่วงบ่ายเราจะมาทำหน้าที่อาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ผู้เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในความยากลำบากครอบครัวที่ ยากจนและก็เปราะบางโดยมีเอกสารที่เราจะเข้ามาสำรวจ นะคะนี่ก็เดินเข้ามาในชุมชนมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมบรรยากาศของในชุมชนนะคะ ว่าแต่ละบ้านนี่อยู่อย่าง ยากลำบากกันยังไง ชมนะคะ นี่เราก็เดินมาสามคนนะคะวันนี้เรามาช่วยกันสำรวจ วันนี้เราเข้ามาสำรวจในชุมชนในชุมชนหนึ่ง ที่เป็นชุมชนที่ แออัด และส่วนใหญ่คนในชุมชนนี้ก็เป็นครอบครัวที่อยู่อย่างยากลำบาก มีความ เป็นครอบครัวที่อยู่กันหลายคน ส่วนมากก็จะเป็นคนในครอบครัวที่มีรายได้น้อย เด็กในวัยเรียน แต่พ่อแม่อยู่ในความลำบากยากจน นี่เราก็มาถึงบ้านบ้านหนึ่ง บ้านนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ถึงบ้านที่เราจะเข้าไปสอบเคสแล้วนะคะ ชาวชุมชนเขาก็มี ทาสีเหล็ก ทำอะไรคะชั้นวางของเหรอ
ไหนที่เขียนอยู่ อืม
อันนี้เราก็อยู่ในชุมชนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป สำรวจในบ้านกันแล้วนะคะ มาสอบประวัติให้ความช่วยเหลือ อาการช่วยเหลือเคสนะคะก็ กระทรวงพัฒนาสังคมก็ให้ความช่วยเหลือ ครอบครัวละ สองพัน บาท แต่ครอบครัวนั้นจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของกระทรวงด้วย แล้วแล้วอพมหนึ่งคนก็มี รับผิดชอบได้แค่ห้าเคสเท่านั้น นะคะโดยได้ค่าตอบแทนเคสละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นค่าพาหนะ นะคะ ดูในชุมชนนะคะเป็นชุมชนแออัดที่เขาอยู่กันอย่างยากลำบาก เป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ถ่ายเอกสารมาป่ะ
ทั้งผู้สูงอายุ ทั้งเด็กเล็กในวัยเรียนก็อยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ยากลำบาก รายได้ไม่พอที่จะส่งลูกเรียนไม่พออุปการะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่แก่ชรา เพราะฉะนั้นเวลา กระทรวงพัฒนาสังคมให้ความช่วยเหลือพวกเราชาวอาสาสมัครพัฒนาสังคมเราก็จะเข้ามาช่วยเหลือ ตามชุมชนเพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือจากกระทรวงเป็นครอบครัวนะคะครอบครัวละ สองพัน บาท ตอนนี้กระทรวงพัฒนาสังคมใกล้จะปิดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพวกเราก็จะต้องรีบลงพื้นที่เพื่อจะส่งเคสให้ได้รับความช่วยเหลือให้ทันกับ ปีงบประมาณ ต้องขอจบ คลิปเท่านี้ก่อน
โอ้ยน่าจะมา
นะคะ ถ้าท่านใดชอบ คลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออ